สวัสดีครับวินครับ
ได้ยินเสียงไหมคะ
ครับได้ยินไหมครับ ได้ครับ
เอาเลยนะคะ ค่ะ ค่ะ พี่วินความรู้สึกค่ะเป็นไงบ้างคะมาออกงานเดี่ยวครั้งแรกเลย
โอ้ตื่นเต้นมากครับก็เป็นครั้งแรกด้วยที่ได้เจอเรียกว่าแฟนๆหลายๆท่านนะครับผมแล้วก็เป็นอีเวนต์เดี่ยวครั้งแรกเลยครับ
จริงๆเตรียมตัวนานขนาดไหนคะกับอีเวนต์เดี่ยวที่ออก
ก็จริงๆก็ร้องเพลงมาในรถตลอดทางเลยครับตอนนี้ <laughs> กังวลเรื่องร้องเพลงมากตอนแรกครับผม
หลายๆคนชมเนาะว่าเหมือนพัฒนาการร้องเพลงดีขึ้นมากเลย
โอ้ยขอบคุณมากครับ
จริงๆเรียนเพิ่มหรือว่า
ขอบคุณมากครับ คือจริงๆผมอะเป็นคนที่แบบ อายมากเวลาจะร้องเพลงคือเมื่อก่อนแบบไม่กล้าร้องเพลงเลยเพราะแบบคิดว่าตัวเองแบบร้องไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็แบบแฟนๆก็แบบค่อยๆชมมาก็อ่ะเราก็เริ่มมีกำลังใจแล้วเราก็เรียนเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างตอนนี้
อย่างเมื่อกี้มีบิ้วอะไรยังไงให้หายตื่นเต้น
อะไรนะฮะ
มีวิธีบิ้วยังไงหายตื่นเต้นของเพลง
อ๋อก็มีไปเข้าห้องน้ำก่อนขึ้นเวทีมารอบหนึ่งครับผม ก็ช่วยได้เยอะเหมือนกัน จริง
อย่างนี้ติดใจร้องเพลงเลยไหมคะ
<laughs> ก็สนุกครับสนุกครับตอนนี้ก็สนุกแต่ว่าก็ยังต้องพัฒนาอีกเยอะครับผม
เรียนนี่คือเราเรียนจริงจังที่จะเอาไว้ออกงานหรือว่าเอาไว้
ใช่ครับคือถ้ามีเวลาว่างเนี่ยก็จะหาเวลาเรียนร้องเพลงเหมือนกันครับ
แปลว่าหลังจากนี้แฟนๆอาจจะได้
เห็นงานเดี่ยวเยอะ
เห็นผลงานเกี่ยวกับเพลงของเรามากขึ้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับผมต้องรอติดตามครับรอติดตาม
อย่างตอนนี้งานเดี่ยวกับงานคู่อันไหนเข้ามาเยอะกว่ากัน
อะไรนะฮะ
งานเดี่ยวกับงานคู่เดี๋ยวนี้อะไรงานเยอะอันไหนเยอะกว่ากัน
เออจริงๆก็ น่าจะไม่แน่ใจเหมือนกันคือทางพี่ผู้จัดการก็เป็นคนจัดตารางงานให้ผมเลยผมก็ไม่รู้ว่า ตอนหน้าจะทำอะไรแค่รู้ว่าพรุ่งนี้ต้องทำอะไรก่อนตอนนี้ครับผม
แต่ก็คือพร้อมหมด
ใช่ครับก็พร้อมหมดครับ
ค่ะอย่างตอนนี้พอถึงเนาะมีเตรียมตัวจะมีโปรเจกต์ คอนเสิร์ต
ใช่ครับจะมีคอนเสิร์ตครับ
เป็นไงบ้างคะโปรเจกต์
ก็ตื่นเต้นมากๆครับก็จะเป็นคอนเสิร์ตเพราะเราคู่กันเนาะครับผมก็ตื่นเต้นมากๆครับเพราะว่ามันจะเป็นเหมือนแบบ ละครเวทีหน่อยๆที่แบบเราเล่นเล่นแบบว่ากลางเวทีอะไรอย่างเงี้ยครับก็ตื่นเต้นครับ
ซ้อมกันไปถึงไหนแล้วคะวินคะ
ตอนนี้ก็เริ่มซ้อมเริ่มเลือกเพลงกันเริ่มดูเพลงว่าเพลงไหนเข้ากับเราอะไรอย่างเงี้ยครับผม
คือมันเป็นการแสดงด้วยอย่างเงี้ยมันจะมีฉากเต้นฉากฟินให้แฟนๆได้เห็นกันแบบต่อหน้าอะไรอย่างเงี้ยเลยไหมคะ
ต้องรอดูจริงๆครับผม
สามารถคาดหวังได้ไหมเอ่ยว่ามันจะแบบว่ายิ่งกว่าในทีวีไหมอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> จริงๆก็รับรองว่าคือในทีวีเราก็เห็นแค่ในจอใช่ไหมอันนี้เห็นเป็นตัวเป็นๆครับคิดดูว่ามันจะมากกว่าขนาดไหนครับผม
พูดอย่างนี้แฟนๆแบบว่ากดดันไหมคะ
ตัวผมมากดดันนะกดดันตัวเองตลอดเพราะแบบมันตื่นเต้นอ่ะด้วยความที่เราใหม่ด้วยอย่างเงี้ยครับก็พยายามจะเต็มที่กับทุกงานอยู่แล้วครับผม
มันเป็นครั้งแรกไหมคะที่เรามี meeting แบบนี้
ใช่เป็นครั้งแรกด้วยครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เป็นแบบไลฟ์เนาะครับผมอันนี้ก็จะเป็นที่จะเจอแฟนๆจริงๆครับผม
อย่างตอนนี้เราต้องซ้อมอะไรเป็นพิเศษไหมคะสำหรับโปรเจกต์
ซ้อมร้องเพลงเนี่ยครับ <laughs> กับซ้อมเต้นครับผม
หลังจากบอกแฟนๆไว้แล้ว feedback เป็นยังไงบ้าง
อะไรนะฮะ
บอกแฟนๆไปแล้วว่าเออจะมีอย่างเงี้ย feedback เป็นยังไงบ้างเพราะว่าเราใกล้ขายบัตรแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่อ๋ออ๋ออ๋อก็ดีครับดีครับทุกคนก็ให้ความสนใจครับผม
แล้วในส่วนเซอร์ไพรส์ล่ะคะเราจะมีอะไรเซอร์ไพรส์เป็นพิเศษไหมคะ
โอ้ยถ้าบอกก็จะไม่เซอร์ไพรส์สิครับเพราะฉะนั้นต้องเก็บไว้ก่อน
เออมีแขกรับเชิญ
มีแขกรับเชิญพิเศษ มากกว่าในที่เราเห็นไหมคะในซีรีส์ไหมอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เออจริงๆอันนี้มันจะเป็นคอนเสิร์ตแบบซีรีส์ของพระเราคู่กันเลยครับก็อาจต้องรอดูอาจจะมีก็ได้ครับผม
เมื่อกี้จะพี่ถามเรื่องเรียนนิดนึงตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะได้ข่าวว่าเรียนจบแล้วใช่ไหม
ใช่ครับเรียนจบแล้วครับก็ ช่วงที่ผมงานเข้ามาเยอะก็คือช่วงที่ผมเรียนจบพอดีก็โชคดีเหมือนกันครับ
เหมือนเป็นปีที่ดีปีนึงเลยเนาะ
ใช่ครับ
รับปริญญาปีนี้
อะไรนะฮะ
รับปริญญาปีนี้ไหมคะ
เตรียมตัวรับปริญญา
รับปริญญา
อะไรนะครับ
รับปริญญา
ปีนี้ไหม
วันไหน
รับปริญญา
ปีนี้
โอ้ไม่ทราบเลยครับผมรออยู่เหมือนกันครับ
อันนี้เราเป็นจบคณะอะไรยังไง
จบคณะเศรษฐศาสตร์ครับอินเตอร์ครับผมใช่ที่ธรรมศาสตร์
ทำโปรเจกต์ แฟนซีโทเปียบ้าง
แฟนโทเปียใช่ไหมครับ
เป็นยังไงบ้าง
แฟนโทเปียนี่ก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับเพราะว่าแฟนโทเปียนี่จัดที่ Impact เลยก็ปกติเราเคยแบบแต่ไปดูคอนเสิร์ตเขาเนาะวันนี้เราจะต้องมาแบบขึ้นโชว์จริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็ตื่นเต้นมากครับเพราะว่ามันแบบ Impact ก็ใหญ่อย่างเงี้ยครับผม
อันนี้ mood กับ meeting ของเราคนละ mood กัน
ใช่คนละ mood เลยครับเพราะว่าคอนเสิร์ตเพราะเราคู่กันเนี่ยมันก็จะอิงกับในเรื่องหน่อยเนื้อหามันจะเกี่ยวกับในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนแฟนโทเปียก็จะเป็นแนวแบบคอนเสิร์ตอะไร
อันนี้เป็นคอนเสิร์ตในรูปแบบ
ขออนุญาต ขออนุญาตนิดนึงนะคะเปลี่ยน face shield
แล้วอย่างโปรเจกต์นี้ล่ะคะต้องซ้อมขนาดไหน ต้องเตรียมพร้อม
แฟนโทเปียใช่ไหมครับก็โหต้องพร้อมจริงๆต้องพร้อมทุกโปรเจกต์อยู่แล้วครับคือ
ใช่
ยิ่งผมขึ้นเวทีแล้วผมจะตื่นเต้นทุกรอบเลยครับก็ต้องเตรียมตัวให้แบบเรามั่นใจว่าเราทำได้อะไรเงี้ยจะได้ไม่ตื่นเต้นครับผม
โอเค โอเคนะคะทุกคน โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณจริงๆนะ ถอด face shield ไหมฮะได้ไหม
ได้ค่ะอยู่คนเดียวไม่เป็นไร
โอ้
ค่ะค่ะ สวยค่ะหล่อมาก
อะไรนะครับ ยังเลยครับ <laughs>